ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เช้านี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรโยคนะคะไทรโยคใหญ่ นี่ Ribbon มาด้วย เพิ่งจะตื่น <laughs> เพิ่งจะตื่นหลับมาในรถนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่ก็ลานจอดรถนะคะ รถไม่ค่อยเยอะนะคะ ซบเซานะคะ การท่องเที่ยวเรานะคะ เนื่องจาก นะคะโควิด-19 นะคะ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน เข้าไปดูนะคะ น้ำตกไทรโยคใหญ่นะคะ วันนี้เราแวะมาเพราะว่ากะว่าจะเข้าทุกอุทยานเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เข้าฟรีนะคะ ปกติจะมีค่าบำรุง อันนี้เขาคงจะกระตุ้นนะคะ เศรษฐกิจเนื่องจาก โควิด-19 นะคะ เข้าฟรีในช่วงของวันที่ 29 30 31 3 วันนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายพอดี นะคะ เราก็จะเข้านะคะ ทุกอุทยานเลยนะคะ ตอนนี้ ไล่อุทยานนะคะ อ๋อไม่ต้องกลัวลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ที่นี่อุทยานแห่งชาติน้ำตกไทรโยคใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ดูน้ำตกกันเนาะ ตอนนี้เด็กๆได้ภารกิจมานะคะ จากข้างหน้านะคะ ถ้าเจอขยะเก็บออกไป เด็กๆจะได้ของขวัญกันนะคะ ก็เลยมีถุงขยะมาด้วยนะคะ นี่นะคะ Ribbon เก็บขยะในนี้นะคะ นี่สะพานแขวนด้านนี้นะคะ น้ำตกไทรโยคใหญ่ คนก็บางตานะคะ เงียบเหงา ตามระเบียบ ได้ยินเสียงไหมคะ เราได้ยินเสียงน้ำตกไกลๆแล้วนะคะ นี่เราได้รับอันนี้ด้วย แผนที่นะคะ ข้างในมีจุดหลายจุดเลยน่าสนใจนะคะ แผนที่ท่องเที่ยว มีถ้ำแก้ว ถ้ำค้างคาว ฐานสะพานรถไฟ ทางเดินศึกษาธรรมชาติ พุต้นน้ำนะคะ มีเตาหุงข้าวญี่ปุ่นด้วยค่ะ จุดชมวิว นี่เริ่มเห็นแล้วนะคะ อันนี้ธารน้ำนะคะ ธารน้ำ อีก100 เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงน้ำตกไทรโยคใหญ่ มีท่าเทียบเรือ มีลานกางเต็นท์ โอ้โห นะคะ จุดชมวิวด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันดีกว่า น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่เป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกลงสู่แม่น้ำ โอ้ย
เอาตรงนี้พี่ก็ไปถ่าย
<laughs>
เนี่ยอ้าวพี่ก็ ถ่ายรูปน้องน้องกล้องน้องกล้องไปถ่ายรูปผู้บ่าวทำไง
สวยงามนะคะ
คุณต้องยก
ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ มีแพมีเรือตรงนู้นด้วยนะ จะเป็นท่าเทียบเรือที่เขาบอกนะคะ สะพานแขวนด้วย เดี๋ยวเราไปเดินตรงสะพานแขวนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสะพานแขวนนะคะ พาไปเดินดูสะพานแขวน ห้ามสัตว์ป่าและสัตว์น้ำในอุทยานแห่งชาติ นี่นะคะ เดินดีๆนะ นี่สะพานแขวนนะคะแข็งแรงนะคะ มาดูบรรยากาศ ตรงนู้นมีแพอาหารด้วยนะคะ มีที่พักด้วย เนี่ย Ribbin ที่พักเนี่ยน่าสนใจนะ น่ามานอน <laughs> สวยป่ะเพราะมันติดริมน้ำเลยเนี่ย เห็นไหมสวยจังมีเรือด้วยเนี่ยที่เมื่อกี้เขามาติดต่อเราหรือเปล่า นี่ไงที่พัก เนี่ยเป็นเหมือนที่คล้ายรีสอร์ทที่พัก
โอ้มุมนี้สวย
แพ
โอ้ ตูมถ่ายมุมนกสวยตูม
สวย นี่มุมนี้เราก็จะเห็นน้ำตกนะคะไหลลงมา ไกลๆนะคะ
ระวังลูกตกนะจับไว้ มาแล้วถ่ายมุมนี้
ถ่ายมุมนี้นะคะ
หันมามองแม่หันมาหาแม่
Ribbin ยืนหันหน้ามา
หนึ่งสองหันมาหาแม่หน่อยลูก
นะหนึ่ง สองสาม ย้อนแสง
ตูมหันหลังให้ตัวให้ลูกหันมา
ต้องถ่ายฝั่งนี้
หาแม่ก่อน
นี่ ฝั่งนี้สวยกว่าหนึ่ง สองสามโอ้โหแดด ดีมากเลยนะคะ